ก่อนกำลังถ่ายรูปอยู่
ใช่ไหมคะ
แป๊บนึง
แต่อย่างนี้เราเอาออก
ยังไม่มีมาเลย
ลูกชายลูกชายเข้ามาหน่อย
มันกว้างเกินไหม
เออ
ยังไม่มีว่ะ
มันติดเกิน
ดูแลยาก
อ่าใช่
ดูแลยาก
เกินไปเนาะ
ไม่ใช่ครับคือหน้าตรงเนี้ยคือ
ใช่ใช่
เราควรที่จะเดินกลางเข้าไปได้
ไม่ได้ที่จะเดินกลางเดินไม่ได้
เนี่ยเหมือนปัญหาแบบเนี้ยครับ
ติดกัน
ถ้าเราไม่
หยิบไม่ได้
เอาออกไปตั้งแต่ตอนที่มันเป็นโรคแรกๆอ่ะมันก็จะยิ่งลาม
เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทำใหม่เนี่ยคือเหมือนกับว่าพื้นที่เราน้อยเขาก็เลยทำติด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 ไปเลย
ขยับมาแล้วให้เดิน
คืออยากให้ได้จำนวนเยอะ
คืออย่างสมมติว่าอาจจะสักหกแรง
หกหก
ราง
ต้นที่ควร
แล้วก็มันก็ต้องตัด
หยิบทิ้งแล้ว
ให้เราได้เดินเข้ากลาง
เออ
แบบนี้
เนี่ยตอนเนี้ยเวลาจะเก็บผักข้างในนะมันต้องมุดเข้าไปใต้ราง
อันนี้อันนี้ต้องหยิบทิ้งนะครับ เพื่อไม่ให้มัน
เพราะเมื่อก่อน
ลามไป
ลามลุกลามไปให้ไปกับต้นอื่นนะครับ
แต่ว่าพอต้นใหญ่ๆเนี่ยมันหยิบไม่ได้
ใช่
เออนี่คือบริษัทเข้ามาสร้างให้ นี่บริษัทมาติดตั้งให้เลยครั้งแรกเลยค่ะ
อันนี้ไป
เราไม่มีความ
อันนี้ไปเป็นจุดนะครับ
ใช่ครับ
เราไม่สามารถบอกเขาได้เลยเพราะเราไม่
ถ้าวิธีแก้ก็คืออาจจะต้องเอาชีวภัณฑ์มาฉีดพ่นแต่ในระยะนี้แล้วเนี่ยคือมันจะใกล้ผลผลิตแล้ว ใช้ก็อาจจะเห็นผลแค่นิดเดียว
เนี่ย เพราะว่าเพราะว่าอันเนี้ยก็คือ
ต้องใช้ก่อน
เจอโรคมาก่อนนะ
ใช่ใช่
ราก
โตไปก็จะ
อันนี้ก็คือรากไม่สมบูรณ์นะครับ
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยรับกำลังกำลังจะบอกท่านอวยชัยว่าอยากจะเปลี่ยนรางแล้วเพราะว่ารางมันเนี่ยน้ำมันหยดแล้วแล้วก็อยากจะทำใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อสถานทูตอิสราเอลก็มาสร้างตรงนี้นะคะรู้สึกว่าผู้รับเหมาเจ้าเดิม
อันที่รากรากเน่าชัดเลยไหม
เขาเขาเปลี่ยน
เปลี่ยนราง
ไม่ไม่ค่ะคือลดลงค่ะ
ลดลง
จะเป็นแค่หก
อันนี้ยังโอเคอยู่นะ
แล้วก็ให้มันห่างขึ้น
แต่มันก็มีรากใหม่ อันนี้ใส่ชีวภัณฑ์ไปแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ใส่แล้วค่ะ
เพราะเหมือนมันมีมันเป็นมีรากใหม่มา
มันมีรากใหม่ออกมาใช่ไหม
ใช่ใส่ค่ะ
อันนี้ไม่มีอยู่ที่ต้น
อาจารย์แต้มเข้ามาได้
มันออกรากใหม่
มันยังพออยู่ได้แต่ว่ามันค่อนข้าง
มันก็ไม่โต
เออมัน
มันไม่รอด
อันนี้อันนี้ใส่ชีวภัณฑ์ไปรอบนึงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สภาพที่สัปดาห์ที่แล้ว
ใส่ชีวภัณฑ์ใช่ใช่ว่าว่าจะใส่
คือเขา
ละลาย
ใส่ค่ะ
คือคือรอบที่แล้วอ่ะไอ้ที่ใช้ไปอ่ะมันถูกเก็บไปหมดแล้วค่ะ
แต่ไปนี่รุ่นใหม่ค่ะ
นี่นี่อันเนี้ยก็คือพอพอมันเป็นแล้วเนี่ยพอกว่าที่จะแก้คืนมาเป็นปกติเนี่ยค่อนข้างจะนาน
จะนานใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
คือมันมันเป็นสะสมอ่ะ
ใช่
มันไม่ใช่ว่าเฉพาะรอบที่ที่ไปคุยกับอาจารย์หรอก มันก่อนหน้านี้มันก็มี
มันสะสมเชื้อ
อย่างนี้เรา
สม
เราต้องทำความสะอาดรางไหมครับ
ทำค่ะทำทุกครั้งที่
ทุกครั้งที่เก็บผลผลิต
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไรครับมันเน่าบ่อยแก้แล้ว
มันมัน
ไม่ก็คือเชื้อโรคที่มันมีอยู่แล้วแล้วมันก็สะสม
เชื้อโรค
คือพอมันเป็นมานานมันเราก็ไม่ได้จัดการตั้งแต่แรก
เชื้อรา
แต่แต่รู้สึกว่าช่วงช่วงติดโควิดเนี่ย ปัญหาจะ แรง รุนแรงมากขึ้น เพราะมันช่วงนี้อากาศร้อนมากด้วยในเกาะสมุยนี่ร้อน เข้ามาอยู่ในแปลงอยู่แทบไม่ได้
เพราะเรามีเรามีตัวคุมอุณหภูมินี่แล้วไหม
มี
ปล่อย
มีข้างหลังอ่ะ
ฝอยๆนี่นะฮะ
มีค่ะมีมีสปริงเกอร์ด้วย มีพ่นฝอยด้วย
คือจริงๆอ่ะการพ่นหมอกมันก็จะเจอปัญหาอีกกรณีคือเวลาเราจะลดอุณหภูมิมันแต่ ด้วยแสงแดดนะครับ เวลามันตกเหมือนแสงแดดเวลามันเจอหยดน้ำที่เกาะอยู่ที่ใบอะครับ มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับ เวลาเราอย่างไงอะเป็นเหมือนช้ำๆอ่ะ
เออ
เหมือนเออครับ
เพราะมันเป็นรวมแสงเลยไง
อ่า
พอ
ที่ที่ผมไปดูที่เราไปดูที่นู่นอะ ที่อะไรวะฝางใช่ไหม ฝางหรือพร้าวนะ ที่ของสอนแดงอะ
อาจารย์คะ
เขาเอา